สวัสดีครับ ครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาเจอ ทุกท่านหลายวันนะครับ ห่างหายไปนานครับผมด้วยภารกิจการงานที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ วันนี้มีโอกาสก็เลย มาทักทายทุกท่านครับ ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องพระเครื่อง เหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ตามกระแสกันหน่อยนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การบ้านการเมืองนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับ วันนี้วันที่3 สิงหาคมนะครับไว้กับ 3 สิงหาคม 2566 นะครับ ตามกำหนดแล้วเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็จะมีการ เลือก นายกรัฐมนตรี คนที่ 30 ของประเทศไทยนะครับ หลังจากที่มีการ เลื่อนกันมา 2 รอบแล้วเปิดสภามา 2 รอบแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้นายกรัฐมนตรีนะครับ กำหนดวันพรุ่งนี้จะมีการ คัดเลือกกันใหม่นะครับ การโหวตกันใหม่ในสภาปรากฏว่าก็มีการเลื่อนออกไปอีกนะครับ ไปอีกน่าจะประมาณกลางๆเดือนนะด้วยความที่ติด หลายๆอย่างนะครับ เรื่องของ การตีความโน่นนั่นนี่หลายๆอย่างในเรื่องของเทคนิคทางการเมืองเขานะครับ อาจจะมีเรื่องมีเหลี่ยมมีมุมมีอะไรกันนะครับ ก็อันนี้ก็หวังว่า ประเทศไทยเราก็จะผ่านไปด้วยดีนะครับ ด้วย นะตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะ อาจจะใช้คำว่า deadlock เลยก็ได้นะครับ ยังไม่ได้นายกรัฐมนตรี ยังไม่ได้ผู้นำรัฐบาลผู้นำประเทศเลยนะครับ ก็ มีหลายๆอย่างที่ ทุกๆคนก็ลุ้นกันนะครับ กองเชียร์ก็ลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ล่าสุดก็มีการ แยกกันแล้วนะครับ ระหว่าง พรรคพท.กับกก.นะครับ <laughs> ครับ ท่านที่เป็นกองเชียร์อยู่ก็คงจะทราบดีนะครับ ว่าหมายถึงพรรคอะไรนะครับ ก็โอเคก็หวังว่า ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ จะผ่านไปอีก 1 ปี 2 ปี 3 ปีก็หวังว่า ก็คงจะณตอนนั้นณตอนนี้นะครับ ก็คงจะ ประเทศไทยเราก็คงจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ เป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรือง เหมือนเดิมนะครับเนาะครับ โอเคก็กลับมาถึงเรื่องของพระเครื่องกันต่อนะครับ ก็อย่างที่ เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ตามกระแสกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของ พระเครื่องนะครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับการเมืองนะครับเนาะ ก็พระองค์นี้นะครับเกี่ยวกับการเมือง โดยตรงเลยแหละครับครับผมเนื่องจากว่าอะไรเพราะว่า ดูจากด้านหลังนี้นะครับ เป็นชื่อของ อดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่3ของประเทศไทยนะครับ ชื่อป.พิบูลสงครามนะครับ หรือว่า ถ้าท่านที่คลุกคลีอยู่ในวงการบ้านการเมืองก็คงจะพอจะทราบกันดีนะครับ ในประวัติศาสตร์นะครับ จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับเนาะครับ แล้ว เกี่ยวข้องอะไรกับนายกรัฐมนตรีนะครับ อันนี้เป็น พระพุทธสิหิงค์นะครับเนาะ พระพุทธสิหิงค์นะครับ หลังลายเซ็นจอมพลป.นะครับชื่อพระพุทธสิหิงค์หลังลายเซ็นจอมพลป.หรือบางท่านก็จะเรียกพระห้าเหลี่ยมนะครับ หลังลายเซ็นจอมพลป.ก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่3ของประเทศไทยนะครับ สร้างในปี 2495 นะครับผม วัตถุประสงค์การสร้างเนี่ยนะครับตามประวัติก็คือ เป็นการสร้างโดยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ เพื่อบูชาแล้วก็ ระลึกถึง อภินิหารของพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับนี่ครับเป็นพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับเนาะ ครับ ซึ่งพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยประดิษฐ์อยู่นะครับ ที่ ประดิษฐานอยู่บนเรือหลวงลำหนึ่งนะครับซึ่งเรือหลวงลำนั้นชื่อ เรือหลวงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งณตอนนั้นนะที่ท่านได้อยู่บน เรือหลวงลำนั้นนะครับจอมพลป.นะครับท่านก็ได้รอดพ้นมาได้จากการถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนักนะครับ โอเคแล้วทีนี้หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันมีเหตุอะไรถึง จอมพลป.ถึงได้ไปอยู่บนเรือหลวงศรีอยุธยา แล้วทำไมถึงต้องไปโจมตี มีการยิงโจมตี ในเรือหลวงลำนั้นด้วยนะครับ ครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ครับ ก็ ต้องย้อนกลับไปถึงประวัติของจอมพลป.กันนิดนึงนะครับเนาะจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นผู้สร้างเหรียญองค์นี้นะครับ ก็จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยเดิมทีเนี่ยท่านชื่อแปลกนะครับ ที่ชื่อแปลกก็เพราะว่า ลักษณะของท่านนะครับมีความแปลก ตรง ใบหูนะครับตามปกติแล้วเนี่ยหูของคนเราก็จะ อยู่ระดับสายตาใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าจอมพลป.เนี่ยหูของท่านเนี่ยจะต่ำกว่าสายตานิดหนึ่งนะครับถ้าท่านลองไป search หาดูรูปภาพของจอมพลป.ใน Google ได้นะครับก็จะต่ำนิดหนึ่งก็เลยได้ชื่อว่าจอมพลแปลกแปลกนะครับ ทีนี้คนในโบราณเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อย่อกันนะเหมือน จอมพลป.ส.อาสนะจินดาเป็นต้นอะไรเงี้ยนะครับเนาะครับก็ใช้ชื่อย่อกันก็เลยได้ชื่อว่าจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ก็ท่านเป็นนายทหาร คนหนึ่งในคณะราษฎรนะครับ ซึ่งคณะราษฎรเนี่ยก็ชื่อก็มาซ้ำกับคณะราษฎรที่ กำลังมีชื่อดังอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับเนาะครับ คณะราษฎรที่ว่านี้เป็นคณะราษฎรที่ ตั้งขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองนะครับเนาะจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบอบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ซึ่ง ได้ก่อการแล้วก็ทำการสำเร็จในปี 2475 นะครับก็เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของไทยมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับเนาะ ครับซึ่งท่านก็อยู่ในคณะนั้นด้วยนะครับ แต่ก็ณตอนนั้นก็ยังเป็นนายทหาร จะว่าผู้น้อยก็ไม่ผู้น้อยก็คงจะเป็นระดับกลางๆนะครับครับ แต่ว่า ก็ไต่เต้าขึ้นมานะครับจากการเป็น นายทหารระดับกลางๆจนมา โด่งดังขึ้นในการเป็นผู้นำในการปราบ กบฏนะครับซึ่งกบฏตอนนั้นก็เป็นกบฏบวรเดชนะครับซึ่ง ก็ณตอนนั้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมครับก็ ยังมีกลุ่มที่ยัง ไม่ยอมนะครับซึ่งตามชื่อแล้วก็คงจะพอจะทราบนะกบฏ บวรเดชซึ่งนำโดยพระองค์เจ้าบวรเดชนะครับ ก็ฟังชื่อก็รู้ว่าเป็นฝั่งไหนนะครับ ก็มีการต่อสู้กัน นะครับสู้กันไปถึงขนาดเสียเลือดเสียเนื้อนะครับมีการ ขี่เอารถไฟวิ่งชนกัน <laughs> เป็นบรรทุกระเบิดแล้วก็วิ่งเข้าชนด้วยนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆหลักสี่ ก็จะมีวงเวียนหลักสี่ตรงนั้นจะมีวงเวียนเขาเรียก วงเวียน พิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือยังไงผมจำชื่อไม่ได้ประมาณนั้นนะครับเนาะ แถวๆวงเวียนวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ ครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นที่ระลึกในการต่อสู้กับกบฏบวรเดชนะครับ ซึ่งจอมพลป.เนี่ยก็ ไต่เต้าลงมาขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับพอมีชื่อเสียงขึ้นมา จากการต่อสู้กับกบฏชนะแล้วก็ ไต่เต้าขึ้นมา ขยับขึ้นมาอยู่ในคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลเอาง่ายคือ อยู่ในรัฐบาลตลอดนะครับจน ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านนะครับฟังดูแล้วคงจะคุ้นๆกับใครบางคนแถวๆในช่วงนี้นะครับ ก็ ปรากฏว่า จับพลัดจับผลูนะครับด้วยอำนาจของท่านด้วยแหละครับด้วย ความ เก่งของท่านด้วยละมั้งครับจนสุดท้ายนะครับได้เป็น นายกรัฐมนตรีคนที่3ของประเทศไทยนะครับ อันนี้หลายท่านอาจจะทราบดีนะครับ ก็เป็นนายกที่ ก็ทำการเปลี่ยนแปลงสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเช่น การเปลี่ยนชื่อ ประเทศนะครับของประเทศไทยเนี่ยจากเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเราเรียกสยามนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นประเทศไทยนะครับหรือไทยแลนด์นี่เองนะครับแล้วก็ อะไรอีก ใช้คำว่าสวัสดีนะครับเป็นการกล่าวคำทักทายกันนะครับแล้วก็ ส่งเสริมการใส่หมวกนะครับให้ดูเป็นสากลขึ้นนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนวันปีใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยเราใช้ เมษาผมจำไม่ได้ว่าวันที่อะไรที่เรา ใช้กันในวันขึ้นปีใหม่น่าจะ1เมษายนนะครับก็ไปเปลี่ยนมาเป็น1มกราคมอย่างในปัจจุบันแทนนะครับแบบสากลนิยมนะครับ นี่ก็ท่านก็เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อะไรในเรื่องของสงครามก็ เป็นผู้นำ ไทยนะครับต่อสู้กับฝรั่งเศสนะครับ ในการต่อสู้กับฝรั่งเศสตอนนั้นเราแย่งชิง ฝั่งแม่น้ำโขงกันฝั่งโน้นนะครับก็เรียกว่าสงครามอินโดจีนนะครับสุดท้ายก็ ถึงขั้นชนะเลยนะครับจน กระทั่ง มีสิ่งที่เป็นอนุสรณ์มาให้ถึงชัยชนะที่เราสามารถต่อสู้กับ มหาอำนาจได้ชนะเนี่ยก็คือ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ผลงานของจอมพลป.เช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญก็คือนำประเทศไทยเข้า ร่วมกับญี่ปุ่นนะครับเข้าร่วมกับกองทัพอักษะนะครับ เข้าร่วมกับญี่ปุ่นในการต่อสู้กับพันธมิตรนะครับ อันนี้ก็ยุคสมัยของจอมพลป.เช่นเดียวกันนะครับ ก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เหตุการณ์ดีๆก็มากมายเหตุการณ์ที่ เป็นชื่อเสียงโด่งดังชื่อเสียก็มี ทั้งการปฏิวัติรัฐประหารหลายครั้งแม้แต่ รัฐประหารตัวเองก็มีนะครับ การเลือกตั้งที่ นับได้ว่า เขาเรียกอะไรเขาเรียกสกปรกที่สุดก็เคยเกิดขึ้นในยุคของท่านนี่แหละนะครับ ก็เลยนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่เป็นกบฏนะครับ ซึ่งก็เกิดจากความไม่พอใจในตัวของท่านด้วยเช่นกันแต่ว่าเป็นความไม่พอใจที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับประชาชนแต่เป็นความไม่พอใจที่เกิดขึ้นกับ ทหาร ซึ่งท่านก็เป็นทหารเหมือนกันแต่ว่าความไม่พอใจเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก ทหารเรือนะครับแต่ว่าจอมพลป.เป็นทหารบกใช่ไหมครับ ก็เลยจะเอื้อทางทหารบกค่อนข้างเยอะทหารแล้วก็ตำรวจแล้วก็ทหารอากาศแต่จะมีทหารเรือเนี่ยค่อนข้างไม่ได้รับความสนใจนะครับ ก็คงจะมีอะไรเรื่องของผลประโยชน์อะไรเงี้ยนะครับสุดท้าย ก็เลยนำมาซึ่ง ความไม่พอใจนะครับอย่างที่บอกแล้วก็มีการก่อ รวมกลุ่มกันนะครับของนายทหารเรือกลุ่มหนึ่งนะครับ ขึ้นนะครับ นำโดย ผมจำยศท่านไม่ได้แต่ว่าชื่อเนี่ยชื่อว่า มนัสจารุภานะครับ นี่ครับน่าจะนาวาตรีหรืออย่างไรนะครับเนาะ ซึ่งตั้งชื่อคณะ ว่าคณะกู้ชาตินะครับ ก็ทำการ จับตัวจอมพลป.นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคณะนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะ ก่อการเนี่ยหลายครั้งแล้วแต่ว่าล้มเลิกมาจนถึง 4-5 ครั้งนะครับ เพราะว่า อาจจะด้วยความที่ไม่พร้อมหลายๆอย่างนะครับมีการยกเลิกเลื่อนแผนกันมาหลายครั้งสุดท้ายก็มาตกลงปรงใจกัน ก่อการจับตัว ก็คือก่อรัฐประหารโดยการจับตัว นายกรัฐมนตรีก็คือจอมพลป.เนี่ยในวันที่ จอมพลป.เนี่ยไปรับมอบเรือขุดสันดอน ลำหนึ่งจากอเมริกานะครับซึ่ง เรือนั้นนะชื่อเรือว่าแมนฮัตตันนะครับ ดังนั้นกบฏกลุ่มนี้ ภายหลังต่อมาก็เลยมีคนเรียกขานกันว่าเรียกว่าเป็นกบฏแมนฮัตตันนะครับถ้าท่านลอง search หาใน Google ก็จะพบนะกบฏแมนฮัตตันก็จะพอทราบข้อมูลนี้นะครับ ในวันนั้นเนี่ยก็มีการจับกุมตัว จอมพลป.นะครับวันที่รับมอบ เป็นประธานในพิธีรับมอบเรือนะครับก็มีการจี้ตัวจอมพลป.ขึ้นนะครับ โดยทหารเรือแล้วก็พอจี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาปืนจี้เสร็จปุ๊บก็พาลงเรือไป แล้วก็พาไปเรือ อีกลำหนึ่งซึ่งลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งก็เรียกว่าถือว่าเป็นตู้เซฟนะครับเพราะว่าถ้าเวลาจับตัวผู้นำได้แล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปต่อรองอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับเนาะเสร็จปุ๊บก็พาไปที่เรือ ศรีอยุธยาซึ่งลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หลังจากนั้นก็มีการเจรจาต่อรองกันให้ ตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นแต่ฝั่งรัฐบาลซึ่งเป็นฝั่งจอมพลป.เนี่ยก็ไม่ยอมนะครับ ก็ไม่ยอมนะครับ ก็มี ผู้ที่มีชื่อหลายท่านนะครับซึ่งเป็นฝั่งจอมพลป.เช่น พลโทสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับภายหลังต่อมาก็เป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นอีกหนึ่งใน นายกรัฐมนตรีของไทยด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มี ถ้าเป็นตำรวจก็จะมี พลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์นะครับอันนี้ก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจในสมัยนั้นนะครับ และผู้ที่เป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่ ทำให้ จอมพลป.รอดมาได้จะว่ารอดมาได้หรือว่าจะเป็นเหตุยังไงก็ไม่ทราบนะครับก็คือพลอากาศเอกฟื้นรณภากาศฤทธาคณีนะครับชื่อจะยาวนิดนึง เป็นผู้ที่ สั่งให้มีการถล่มนะครับใช้เครื่องบินไปถล่ม ในเรือ หลวงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งในปัจจุบันจนถึงขนาดนี้ผมก็ ไม่แน่ใจว่าเจตนาของ ท่านทั้งหลายเนี่ยว่าตั้งใจจะทำอะไรกันแน่จะช่วยหรือจะอะไรนะ <laughs> เพราะว่าถึงขนาดเอา เรือบรรทุก โทษทีฮะเครื่องบินบรรทุกระเบิดนะครับเนาะไปถล่ม ในเรือที่มีนายกรัฐมนตรีถูกจับเป็นตัวประกันอยู่นะครับ ก็ถล่มนะครับสุดท้ายก็ มีการ วางทิ้งระเบิดใช่ไหมสุดท้ายก็ เรือนั้นก็จมนะครับที่จมก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถูกระเบิดหลายลูกมากแล้วสุดท้ายเนี่ยมีลูกหนึ่งที่ ทะลุลงไปถึงเพดานเรือนะครับแล้วก็ตกลงไปถึง เขาเรียกอะไรคลังกระสุนนะครับใต้ท้องเรือ ศรีอยุธยานะครับจนเรือแตกแล้วก็จมลงนะครับ ว่ากันว่าเนี่ยมีอยู่ลูกหนึ่งนะนี่จอมพลป.ซึ่งหลังภายหลังเนี่ยกลับขึ้นมา ก็ได้เล่าให้ฟังว่ามีอยู่ลูกหนึ่งเนี่ย ด้วยความที่เขาเอาไปขังไว้ในห้องใช่ไหมครับก็มีห้องพักมีเตียงนอนอะไรครับท่านก็ลุกไปเข้าห้องน้ำพอดีนะครับแล้วก็มีอยู่ ก็ลูกระเบิดอยู่ลูกหนึ่งที่ เครื่องบินลงมาทิ้งนะครับ ตกลงมาตรงเตียงที่ท่านนอนอยู่พอดีนะครับซึ่งก็ ด้วยเหตุบังเอิญนะที่ทำให้ท่านรอดมาได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะ พระพุทธสิหิงค์นะครับที่ประดิษฐานอยู่ในเรือศรีอยุธยาซึ่งก็คือองค์นี้นี่เองนะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจว่า เป็นไปได้นะครับหลังจากที่จอมพลป.เนี่ยพอถูกจับเข้าไป อยู่ในเรือหลวงศรีอยุธยาเสร็จแล้วเนี่ย พอ ไปเจอพระที่ประดิษฐานอยู่ก็คงจะ อาจจะยกมือไหว้หรือว่าจะอธิษฐาน ขอให้ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยหรือยังไงก็เหมือนกับเราท่านๆนะครับเนาะเมื่อ ตกอยู่ในเหตุการณ์คับขันเนี่ย เราก็จะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่พอจะช่วยเหลือเราได้นะครับ ผมเข้าใจว่าท่านน่าจะไปเห็นแหละครับว่ามีพระพุทธสิหิงค์อยู่แล้วก็ คงจะ อาจจะยกมือไหว้หรืออาจจะอธิษฐานในใจนะครับว่าขอให้ช่วยเหลือให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถิดอะไรประมาณนี้ครับ จนสุดท้ายก็รอดมาได้จริงๆนะครับพอเรือจมเนี่ย ก็มีทหารเรือที่อยู่ในนั้นก็อาจจะกลับใจนะครับก็ใส่เสื้อ ชูชีพให้กับจอมพลป.นะครับแล้วก็พาหนีออกมานะครับ หนีออกมาก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารเรืออยู่นะครับสุดท้ายก็มีการเจรจากัน กับฝ่ายรัฐบาลที่อยู่บนบกนะครับ ก็สุดท้ายก็มีการ ยอมจำนนนะครับ นำตัวจอมพลป.มาคืนนะครับ ก็สุดท้ายก็มีการเคลียร์กันเอาง่ายๆนะครับ ก็เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เกิดขึ้นเนี่ยมีการ เสียชีวิตค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับถ้าทหารเนี่ยฝั่งทหารเรือก็ เสียชีวิตนับร้อยนายได้นะครับ80 กว่านายถ้าจำไม่ผิดนะครับทหารบกก็ด้วยนะครับ ตำรวจด้วยชาวบ้านที่ไม่รู้อีโนอีเนด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ ของไทยที่เรียกว่าคนไทยสู้กันเองนะครับครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะ น่าเสียใจนะครับที่คนไทยต้องมาสู้กันเองนะครับ โอเคพอสุดท้ายแล้วเนี่ยกลับมาที่พระองค์นี้สุดท้ายหลังจากที่จอมพลป.กลับขึ้นมาได้เนาะ ในปี 2495 ใช่ไหมครับท่านก็ได้สร้าง พระองค์นี้ขึ้นนะครับที่ วัดสุทัศน์นะครับ โดยท่านเจ้าคุณศรีสนนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เนาะก็คือหลังจากที่ท่านถูกจับ1 ปีนั่นเองนะครับ ท่านก็ได้สร้างพระพุทธสิหิงค์องค์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ประทับ ลายเซ็นของตัวเองไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ ก็คงจะเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าโอ้รอดมาได้ก็เพราะพระพุทธสิหิงค์องค์นี้นี่เองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆประกอบกับภาพ <laughs> พระพุทธสิหิงค์นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับองค์นี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ซึ่งก็อยู่ใน เลี่ยมกันน้ำเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมกันน้ำมา ก็ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ ยังคมชัดอยู่นะครับด้วยความที่อยู่ในเลี่ยม กันน้ำรักษาผิวไว้นะครับ ก็ราคา ซื้อหาครับก็ไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ ท่านที่ มีความสนใจก็ลองไปหาตามแผงตาม เว็บไซต์อะไรต่างๆได้อยู่นะครับ แต่ก็เริ่มยากขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มีคนสนใจมากขึ้นนะครับ ก็ลองค้นหาดูกันได้นะครับ ครับวันนี้ก็ ผมก็นำเรื่องราวของพระพุทธสิหิงค์แล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ จอมพลป.นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่3นะครับเนาะเอามาประกอบกับเหตุการณ์การบ้านการเมืองช่วงนี้ด้วยพอดีนะครับ ครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็ จะเป็นพระคุณมากนะครับ ที่จะกดติดตามช่องนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ เป็นกำลังใจในการนำพระแล้วก็เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ดีๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังอีกนะครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวนะครับ อาจจะมีการเมืองเข้ามาแทรก แล้วก็ประวัติศาสตร์ เรื่องการต่อสู้เข้ามาแทรกค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ 20 กว่านาทีนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะ มีความสุขกันนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจของพระพุทธสิหิงค์ องค์นี้นะครับ คุ้มครองอภิบาลทุกท่านให้อยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาด ร่ำรวยทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ